สวยทุกบินฟินทุกคู่ ผมเกียร์ฟอเวิร์ดมาจัดให้ทุกท่านแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมกับเกียร์ฟอเวิร์ดนะครับค่ำคืนนี้เราก็จะมากันกับหนึ่งตัวชัวร์จัดประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับโอ้วันนี้บอลไม่เยอะมากนะครับก็จะมีบิ๊กแมตช์อยู่คู่เดียวนะครับแล้วก็จะรวมไปถึงบอลสกอตแลนด์ด้วยนะครับเดี๋ยวจัดบอลสกอตแลนด์มาให้แล้วกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลยฝากทุกคนหน่อยครับกดหัวใจบันทึกรายการโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันได้ติชมได้หมดเลยนะครับก็ติชมมาได้เลยนะครับและก็สำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีผู้นำดีๆนะครับใครที่อยากจะเข้าครอบครัวเข้าบ้านฟุตบอลฟอเวิร์ดนะครับมีแนวทางดีๆให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับไปที่ตรงนี้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนและเจอกันในบ้านสีเขียวนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่หนึ่งตัวชัวร์จัดนะครับคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับไปกันที่ลีกสกอตแลนด์นะครับไปกันที่คู่ของคิลมานอกครับจะต้องเปิดบ้านพบกับทางด้านของเซนเมเรนนะฮะสำหรับทางด้านของคิลมานอกครับผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้สองจากห้าเกมหลังสุดนะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้กับฮิบาเนียนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่ทางฝั่งของเซนเมเรนครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้สามจากห้านะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อดันดีไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับสำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกันมาครับก็ส่วนมากแล้วระยะหลังๆมาก็จะเป็นคิลมานอกครับที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่าการเจอกันในครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นการเสมอกันไปสองประตูต่อสองนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดมองแบบนี้แล้วกันนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับคู่นี้ผลงานเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของเซนเมเรนช่วงนี้ปีนี้ถือว่าทำได้ดีนะตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่อันดับตารางคะแนนที่ดีกว่าอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะคิลมานอกถึงแม้ว่าจะเป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นดีชนะเซนเมเรนได้บ่อยก็ตามนะแต่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยคิลมานอกค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะแต่ในซีซั่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าคิลมานอกเนี่ยจะลดคุณภาพลงไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าด้วยแนวต้านเนี่ยจะมาให้คิลมานอกเป็นต่อก็ตามแต่เราก็ยังมองว่ายังไงก็แล้วแต่ครับโอกาสของเซนเมเรนที่ผลงานดีกว่าในซีซั่นนี้น่าจะมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์ได้เลยครับที่เซนเมเรนครับวันนี้เซนเมเรนจะบุกมาและไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับหนึ่งตัวชัวร์จัดกับเกียร์ฟอเวิร์ดในค่ำคืนนี้ครับชอบก็จัดตามมาได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปฝากด้วยใครสนใจเข้าครอบครัวกับผมนะหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์วันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ